ครับวันนี้ก็มาขุด เกลาเครือแดงนะครับพอดีว่ามาเจอ ว่านสะดุดตามากๆครับว่านตัวนี้คือว่านเทพประชุมพรนะครับ สวยงามมากครับดูลักษณะการ แผ่ กิ่งใบนะครับ สวยงามดอกก็สวยงามนะครับเลยถ่ายมาฝากกันครับสำหรับ เทพประชุมพรนี่ก็เป็นว่าน มหามงคลอีกชนิดหนึ่งที่นิยมปลูกกันนะครับ เป็นว่านที่เป็นปลูกไว้เป็นสิริมงคลเมตตามหานิยมนะครับ บ้านเรือนใดมีปลูกไว้ก็จะ สร้างความ ร่มรื่นอยู่กันอย่างราบรื่นและสุขสำราญนะครับ สำหรับร้านค้ามีไว้เป็นโชคลาภวาสนาทำมาค้าขายดีนะครับ นำความเจริญรุ่งเรืองมาให้นะครับสำหรับ ว่านเทพ ประชุมพรนะครับ จริงๆแล้วมีหลายต้นนะครับ ทางโน้นก็มีนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ แต่ว่าที่ถ่ายให้ดูต้น เล็กหน่อยก็เพราะว่าอยู่ตรงซอกหินพอดีครับก็เลยต้นไม่ค่อยใหญ่ แต่ว่าสวยงามมากครับก็เลยถ่ายต้นที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ให้ดูนะครับ นั่นครับต้นใหญ่ๆก็มีนะครับหลายต้นเลยนะครับ วันนี้ก็กะว่าจะ ขุดไปปลูกสัก ต้นเล็กๆหนึ่งนะครับ ส่วนต้นนี้คงจะไม่ขุดไปนะครับเพราะว่าปล่อยเอาไว้ให้มีความสวยงามต่อไปนะครับสำหรับ ปีหน้าก็คงจะขึ้นมาใหม่นะครับ ว่านเทพประชุมพรนะครับ ก็เดินป่ามา ก็หลายวันแล้วครับเพิ่งจะเจอวันนี้นะครับสำหรับว่านเทพประชุมพรนะครับ นี่ครับ ขุดเอาต้นเล็กๆไปปลูกนะครับ อันนี้ก็นำมาฝากให้ชมกันเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ